Closer, closer. Okay, one, two.
พี่เล้งเพิ่งได้แฟลชตัวใหม่มาจาก Yongnuo นะครับนี่ครับและนี่คือแฟลช YN หก นะครับเดี๋ยวมาดูว่าแฟลชตัวนี้มีความน่าสนใจยังไงครับ ก่อนไปดูรีวิวอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ เปิดมาก็จะมีคู่มือประกันต่างๆนะครับพวกนี้นะฮะอ่าอ่ามีกันชื้นนะฮะอันนี้ก็ห้ามรับประทานนะฮะก็จะมีตัวนี้ครับเป็นตัวแผ่นสะท้อนแสงนะครับหรือว่าแผ่น bounce นะครับแล้วก็มีตัวครอบหน้าแฟลชนะเป็นสีเหลืองนะครับนี่นะฮะแล้วก็มีสายตัว Type C นะครับ to Type A แบบนี้นะครับอ่าแล้วก็จะมีตัวนี้ครับอ่าแฟลชนะครับนี่ดูซิหน้าตาเป็นยังไงนะครับนี่ครับนี่ก็เป็นตัวแฟลชตัว YN หก นะครับตัวนี้เนี่ยมันจะมีปุ่มเปิดปิดตรงนี้ครับด้านข้างแบบนี้นะครับนี่ตัวนี้เป็นปุ่มปรับกำลังไฟแฟลชนะครับแล้วก็ตัวนี้คือปุ่ม dump แฟลชนะอ่าตัวนี้เป็น hot shoe นะครับอ่าก็เสียบกับกล้องนะแล้วก็สามารถปรับองศาได้ครับนี่ความน่าสนใจคือปรับองศาได้นะช่องนี้จะเป็นช่องเสียบสายชาร์จนะครับซึ่งสามารถใช้ Type C เนี่ยเสียบชาร์จได้เลยนะเฮ้ยเจ๋งว่ะปกติแฟลชต้องใช้เป็นถ่านนู่นนี่ใช่ไหมแต่เนี่ยเป็นสายชาร์จ Type C เสียบชาร์จแบตได้เลยนะครับด้านหลังก็จะมีตัวโลโก้ Yongnuo นะครับซึ่งเป็นโลโก้ใหม่นะครับแล้วก็มีบอกรายละเอียดของตัวแฟลชตัวนี้นะครับทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเรามีการใส่กับตัวกล้องนะจะเป็นยังไงมาดูขนาดมันนะครับอ่าพี่เล้งก็เอาใส่บน body ของ Sony เอ หกพันห้าร้อย นะครับ ขนาดมันเล็กแค่นี้เองครับซึ่งจุดเด่นของแฟลชตัวนี้คือมันสามารถที่จะปรับองศาแบบนี้ได้ครับเนี่ยแบบนี้ได้ปรับองศาได้เลยนะเต็มที่นะแล้วก็ตัวหลอดไฟเองด้านหน้าเนี่ยหลอดไฟมันสามารถปรับองศาได้เช่นกันนะครับซึ่งมันจะมีสเกลบอกนะครับว่าเป็นศูนย์องศานะครับยี่สิบห้าองศาสี่สิบห้าองศาหกสิบองศาแล้วก็เก้าสิบองศาเงยขึ้นแบบนี้นะครับมันจะมีตัวเลขบอกระยะนะก็เราสามารถที่จะเลือกปรับองศาการใช้งานได้เลยนะครับอลองเปิดสวิตช์นะครับปุ๊บลองการชาร์จแป๊บหนึ่งนะเนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับนี่ซึ่งการกดด้านหลังตัวนี้จะเป็นการแบ่งกำลังไฟแฟลชนะครับอ่าพอกดหนึ่งครั้งเนี่ยจะไปที่หนึ่งส่วนแปดกดอีกครั้งหนึ่งไปที่หนึ่งส่วนสี่นะครับกดอีกครั้งหนึ่งไปหนึ่งส่วนสองแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งจะไปที่หนึ่งส่วนหนึ่งตรงนี้นะครับส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นตัว dump แฟลชนะครับอ่าลองดูนะปุ๊บแล้วก็รอมันชาร์จแป๊บนึงนะครับอ่าให้มันขึ้นสีแดงแบบนี้ก่อนนะครับซึ่งต้องบอกว่าแฟลชตัวนี้เนี่ยออกแบบมาให้เน้นพกพาง่ายใช้งานง่ายๆถ่ายแบบ feel เล่นๆสนุกๆนะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดใช้งานอาชีพเนี่ยคุณอาจจะต้องดัน ไอ เอส โอ สูงพอสมควรเลยนะครับก็ต้องบอกตามตรงว่ากำลังไฟแฟลชตัวนี้มันอาจจะไม่แรงเท่าไหร่และที่พี่เล้งชอบตัวแฟลชตัวนี้คือมันมีตัวนี้ครับแผ่นสะท้อนแสงที่เป็นแบบแม่เหล็กนะ เนี่ยแต่ว่าต้องบอกตามตรงว่ามันก็อาจจะระวังหลุดนิดนึงนะแล้วก็เน้นกับใช้กล้องเล็กๆแบบนี้นะครับไม่ต้องกล้องใหญ่นะแต่ถ้าเกิดใครใช้ตระกูลพวก Sony เอ หกพัน หรือว่า Fuji ตัว เอ็กซ์ เอ หรือว่ากล้อง Canon เอ็ม ห้าสิบ อะไรพวกนี้ตัวเล็กๆเนี่ยมันสามารถใช้แฟลชแบบนี้เอาไป fill แฟลชสนุกๆได้เลยนะครับมันจะสว่างกว่าแฟลช pop-up ในตัวกล้องแน่นอนนะครับหรือถ้าเกิดว่าต้องการจะเปลี่ยนสีนะครับย้อมสีเป็นสีเหลืองนะก็ใส่ตัวครอบตัวนี้ลงไปครับนี่ปุ๊บ เห็นไหมครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยครับ ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เพื่อนต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นคือตัวนี้เราสามารถที่จะเบ้าองศานะครับ ตามที่ต้องการได้เลยนะ เออจะเป็นแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ สี่สิบห้า องศา หรือเป็น เก้าสิบ องศาอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ไปด้านหลังแบบนี้ได้นะ อ่า แล้วตัวไฟเองก็สามารถที่จะพลิกองศาได้อีกนะ อันนี้คือความแปลกของไฟรุ่นนี้นะครับ แล้วพี่เล้งเองก็เอาแฟลชตัวนี้นะครับ เอาไปติดถ่ายงานจริงที่งานแฟชั่นโชว์มานะครับ ได้อารมณ์ไปอีกแบบนึงลองมาดูภาพกันนะครับ
Closer, closer. Okay, one, two. แป๊บนึงนะ โอ้ สวย one two one two one.
และนี่คือ Yongnuo YN6 นะครับ พี่เล้งก็แปะพิกัดด้านล่างไว้แล้วนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถมาพิมพ์คอมเมนต์บอกได้นะครับ ส่วนใครที่ซื้อสินค้า Yongnuo ไปผ่านลิงก์พี่เล้งแล้วมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย ก็สามารถที่จะส่งไปเคลมที่บริษัท Yongnuo โดยตรงได้เลยนะครับ ซึ่งทางบริษัทเนี่ยแจ้งบอกพี่เล้งมาว่าทาง Yongnuo จะออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างให้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งทุกอย่างนะครับ และนี่ก็ทำให้เราสามารถที่จะใช้สินค้า Yongnuo ได้อย่างสบายใจนั่นเองครับ และถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ